สวัสดีค่ะ ค่ะก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้ยายสามจะมาทำส้มตำลาวนะคะ น้ำปลาร้ายายสามเปิดซุ้มร้านส้มตำนะคะ เปิดซุ้มส้มตำแล้วก็ขายน้ำปลาร้าอยู่ที่ ร้านสวนครัวริมบึงนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่เปิดซุ้มแล้วก็เป็น วันเกิดของเจ้าของร้านด้วยนะคะ วันนี้ก็จะยายสามจะมาตำส้มตำเมื่อสักครู่นี้แก๊ปก็เยอะมากเลยค่ะ สั่งกลับบ้านนะคะ ทุกท่านถ้าใครอยากชิมรสชาติน้ำปลาร้ายายสามมาที่นี่เลยนะคะสวนครัวริมบึงนะคะ น้ำปลาร้าจะตั้งอยู่ที่ ตรงนี้แล้วก็ตำส้มตำอยู่ตรงนี้นะคะ รสชาติกลมกล่อมอ่ะเรามาตำส้มตำกันนะคะพริกลงไป ตอนนี้เราก็จะมาทำส้มตำลาวนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
สวัสดีค่ะอ่ะถือไว้นะคะอันนี้น้ำปลาร้ายายสามต้มสุกปรุงรสอร่อยเด็ดทุกเมนูควรคู่ทุกครัวเรือนนะคะ
นี่ค่ะ อ่ะโชว์ก่อนโชว์ก่อนนี่ ค่ะ
วันนี้เรามาเปิดซุ้มร้านส้มตำที่ สวนครัวริมบึง
ใช่ค่ะ
ค่ะ โดยมีซุ้มนี้นะคะก็จะมีพระเอกของงานเราก็จะมีน้ำปลาร้ายายสามต้มสุกปรุงรสนะคะ
นี่ นี่ค่ะ
จะประจำอยู่ที่นี่ ไม่ว่าท่านใดที่อยู่แถวนี้จะซื้อไปทานที่บ้านไปทำต้มยำทำแกงอ่อม ก็มาซื้อที่นี่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะสั่งส้มตำ สั่งแก๊ปได้เลยค่ะ เขาจะปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาร้ายายสาม
ครัวริมบึงค่ะ
ริมบึงค่ะ ถ้าใครอยู่แถวนี้หรือในเมืองขอนแก่นนะคะ ก็จะมีสวนครัวริมบึงจำหน่ายน้ำปลาร้ายายสามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มาที่หน้าร้านได้เลยเหมือนกันนะคะ
ได้แล้วก็ร้านที่น้อง
ร้านน้องเดียมินิมาร์ทนะคะ ตรงรอแปดนะคะ สนามบินนะคะก็ไปเลือกซื้อน้ำปลาร้าได้เลยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
น้ำปลาร้ายายสามอร่อยแน่นอนอ่า
ค่ะถ้าท่านอยู่โซนนั้นก็ไปซื้อที่โน่นเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอยู่โซนนี้ก็มาซื้อที่นี่ ถ้าอยู่โซนกลางใจกลางเมืองก็โรงแรมแมมมอสรีสอร์ทจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ค่ะ
ขายน้ำปลาร้ายายสามค่ะ นอกนั้นสั่ง ออนไลน์ได้เลย่ค่ะ
ใช ค่ะ
แต่ละจังหวัดตอนนี้ยังยังออกไปทั่วอยู่นะคะ กรุงเทพมหานครก็มีเอ่อเชียงใหม่ก็มีค่ะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะทำตำป่า
อ่า ตำป่าอ่า
ซึ่งคนสวยก็เตรียมอุปกรณ์ให้ยายสามแล้ววันนี้เปิดซุ้มวันแรกยายสามมาทำส้มตำป่าให้แขกๆได้ทานกันอ่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า
เราก็เอามะเขือเทศตำพริกเสร็จแล้วมะเขือเทศลงไป
ค่ะ
ส้มตำป่านะคะ จะอร่อยขนาดไหนวันนี้ยายสามมาตำเองเปิดประเดิม
น้ำปลาร้านี้เรารับตัวแทนจำหน่ายอยู่ใช่ไหมคะ
รับค่ะ ตอนนี้ยังรับอยู่นะคะ
สามารถติดต่อมาได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีเพจ Facebook ไหมคะ
มีเพจ Facebook ของน้ำปลาร้ายายสามเพจน้ำปลาร้ายายสามต้มสุกปรุงรสนะคะ
อ่า
แล้วก็ เฟซบุ๊กยายสามนะคะ เข้ามาได้เลยค่ะ ตอนนี้กำลังรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะ
อ่า search เข้าไปใน Facebook แล้วก็
ใช่
ทักไปได้เลยพร้อมตอ้บนะคะต้องรีบมาเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ
ได พร้อมตอบ ตัวแทนจำหน่ายก่อนที่จะเต็มซะก่อนใช่
จะเต็มใช
เพ่ราะของเรามีจำนวนจำกัด
อ่า ใช่ค่ะ
น้ำปลาร้ายายสามนะน้องเดียตอนนี้นะไปทั่วโลกแล้วนะคะ
ยังไงคะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ ที่สกอตแลนด์นี่เขาชอบมากเลยยายสามก็จะ แนะนำให้คนแถว ตอนนี้ที่ลาวก็ไปได้บางส่วนแต่ยังจะส่งเป็นเป็นล็อตยังไม่ได้เนื่องจากว่าเขายังปิดประเทศอยู่
อ่า
อ่ะแกะน้ำปลาร้ายายสามมา
อ่า โอ อ่า
จ้าหลังจากที่เราเอ่อ
หอมมากค่ะ หอมมาก
พริกกระเทียมแล้วก็เครื่องมะกอกมะเขือเทศมะนาวลงไป
ค่ะ
เราก็ใส่น้ำปลาร้ายายสามต้มสุกมาเรียบร้อยนะคะ
กลิ่นดีมากเลยค่ะ
เฮ้ยกลิ่นนะคะมากเลยค่ะหอมมากเลยอ่ะใส่สองทัพพีพอน้องเดียรู้ไหมว่าน้ำปลาร้ายายสามทำอะไรได้บ้าง
หอมหอมมาก อ่า ทำอะไรได้บ้างคะ
ต้มยำทำแกงอ่อมทำได้หมดยิ่งยำแซลมอนนี่
โอ้โห ก็คือเมนูไหนที่ใส่ปลาร้าก็คือใส่ไปได้เลย เต็มที่
ใส่ ใช่ อันนี้อันนี้น้ำตาลปี๊บสักนิดหนึ่งดีไหมคะมันจะได้กลมกล่อมเพราะว่าถ้าลำพังยายสามทานเองยายสามจะไม่ทานน้ำตาลนะคะ
อ่าได้ค่ะได้
แต่ว่า
เพื่อความกลมกล่อมที่ดีขึ้น
เรา กลมกล่อมของของทุกคนก็อาจจะอ่าช้อน เพราะว่าคนอื่นเขาจะทานน้ำตาลตัดนิดนึงแต่ยายสามนี่ไม่เลย แต่ทีนี้เราต้องคิดถึงส่วนรวมเป็นอันดับแรก
แต่จริงๆแค่น้ำปลาร้าก็นัวก็กลมกล่อมแล้วนะคะ
นัว
บอกเลย
ค่ะ หลังจากที่เราเครื่องลงไปเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
เฮ้ยดูสิ สีสันดู
จาก
โอ้อ่าโชว์โชว์ตักโชว์นะคะเนี่ยค่ะ
ตักโชว์นิดนึงใกล้ๆกล้องเลยค่ะ ใกล้ๆ อืม
โชว์ ค่ะ จากนั้นมาเราก็เอานี่เลยค่ะมะละกอลงเลยค่ะน้องเดียค่ะ
นี่นะคะอ่าใส่เลยนะคะ
เอามะละกอลงลงไปหมดเลย
นี
อันนี้ก็เครื่องเขาเรียกตำป่าน้ำปลาร้ายายสาม
่ อ่า มีอะไรบ้างคะ นี่
มีอะไรบ้างคะ ก็จะมีมะละกอ
เมื่อกี้มีขนมจีนมีหอยอ่า
มีขนมจีนอ่า
หน่อไม้ใช่ไหมคะแล้วก็หมูยอนะคะ
ใช่ มีหน่อไม้
เป็นตำป่าของเรา
หมูยอ หอยหอย
ตอนนี้แบบน้ำลายแบบว่า อืม ค่ะ
นี่ดูหูยสีสันนะคะ อืมอ่ะ
น่าทานมากหอมม้าก
โอ อ่า เดี๋ยว
นะคะ โอ้โห เครื่องเราแบบเยอะมาก
อื ม
นี่
อร่อยแล้ว
ซูมเลยค่ะซูมได้ซูมได้เดี๋ยวพี่ตักเอา
อาจารย์มาอาจารย์มาใช้ทานเลยนะคะ หลังจากที่เราเสร็จเรียบร้อยนะคะ
อ่าเดี๋ยวแม่ถือ
อ่า เมนูตำป่าน้ำปลาร้ายายส่ามอื
นี โอ้โห
ม
นี
อื
่
ม
หอมมากค่ะทุกคนอยากจะบอก
ค่ะ เห็นไหมคะ
ตัวแทนต่างประเทศก็มาได้นะคะ
มาได้นะคะ สั่งมาเลยค่ะ ออนไลน์นะคะ
ไปทั่วโลกค่ะตอนนี้
ส่งทั่วราชอาณาจักรนะคะ
นี่
เมนูวันนี้เป็นเมนู
ตำป่าน้ำปลาร้ายายสา
เย้
มดูนะคะ โอ้โห
อ่ะ เราไปส่งให้แขกทานได้เลยค่ะ
สีสัน โอเค
โอเคค่ะ จ้ะอ่ะไปไป
เย้